Pit Viper ครับ เก้า มม John Wick นะครับ นี่นะครับ ลองมาดูแรงสะบัดดูบ้าง ปุกปุกนะครับ อันนี้คือขึ้นลำไปแล้วนะครับ ตัวนี้มีระบบ safe นะครับ กดขึ้นได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ข้างนี้เป็นข้างเดียวกันนะฮะ นี่เราต้องกำหลังอ่อนก่อนปึ๊บซึ่งซึ่งมันไม่ได้กดอะไรนะครับ เพราะว่ามันเวลาเราจับปืนเราก็จะจับปกติอยู่แล้ว มันก็จะกำอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ลองดูตรงนี้นะครับ เนี่ยผมกำอัตโนมัติอยู่แล้ว กดยิงไปเลยนะครับ ถ้าแก๊สใกล้หมดนะครับ มันจะเป็นอาการนี้ เนี่ย เนี่ยคือยิงไม่ออกแล้วนะครับ คือเราเติมไปน้อยนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ เติมไปประมาณสักไม่กี่วิครับ แป๊บเดียวนะครับ มันก็จะหมด ซึ่งแก๊สเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเติมสามวิแล้วก็พอไม่ใช่ มันต้องเติมไประยะหนึ่งเหมือนกันนะครับ สักสิบวิอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็สักสองสามครั้งนะครับ